สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกิตนานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ เอ่อท่านผู้ชมคะวันนี้พี่ปูชวนท่านผู้ชมพบกับเมนูง่ายๆก่อนเลยนะคะ อันนี้คือสันคอหมูนะคะ บ้านพี่ปูชอบทานสันคอหมูนะคะ เพราะว่าเนื้อมันนุ่มนะคะ แล้วก็มีมันแทรก เล็กน้อยนะคะ ทีนี้พี่ปูจะทำหมูหวานนะคะ เพราะว่าจะต้องนำพาเมนูนี้นะคะ ไปสู่เมนูน้ำพริกอีกหนึ่งเมนูนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เมนูหมูหวานเป็นส่วนประกอบนะคะ ทีนี้ในการทำของพี่ปูพี่ปูก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้พี่ปูมีเอ่อ เนื้อหมูอยู่ประมาณ หกขีดครึ่งค่ะ บ้านพี่ปูคนเยอะนะคะ แล้วลูกพี่ปูชอบทานเอ่อเมนูพวกนี้พี่ปูก็เลยทำเยอะหน่อยนะคะ สันคอหมูเนี่ยมันนุ่มนะคะ พี่ปูมีหอมเนี่ยนะคะ หอมแขกอยู่นะคะ พี่ปูก็จะใส่เข้าไปด้วย พี่ปูไม่รู้ว่าเอ่อสูตรของบ้านอื่นใส่หอมแดงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่ปูใส่ค่ะ พี่ปูจะตำเครื่องนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะตำเครื่องมาใส่นะพี่ปูจะใส่ซอสเลยนะคะ เพราะว่าพี่ปูต้องการให้หมูเนี่ยนะคะ นุ่มค่ะ ชีวิตจริงนะคะ น้ำตาลหมดแล้วนะคะ ก็จะใส่มันหมดนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าพี่ปูไม่ขี้เกียจพี่ปูก็จะออกไปซื้อน้ำตาลปี๊บมาเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่หวานนะคะ พี่ปูขี้เกียจพี่ปูก็จะเติมน้ำตาลทรายช่วยนะคะ ง่ายๆค่ะ อย่าไปทำอะไรยุ่งยากนะคะ บางทีอันนี้ไม่มีก็ใช้อันนู้นแทนได้บ้างนะคะ เพราะว่าครัวเราเป็นครัวบ้านๆนะคะ จะได้ทานจริงๆนะคะ พี่ปูจะใส่ซอส PUPUN ของพี่ปูลงไปนะคะ ในซอสเนี่ยพี่ปูบอกหลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่ามีเอ่ออะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ ก็ภูเขาทองฝาเขียวน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ พี่ปูจะใส่กระเทียมกลีบใหญ่ไปสองกลีบนะคะท่านผู้ชม ส่วนพริกไทยนะคะ พี่ปูใส่ไปแค่ครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะคะ ส่วนใหญ่หมูหวานของเรานะคะ จะไม่ออกกลิ่นเครื่องเทศชัดเจนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รากผักชีไม่มีพี่ปูก็วิ่งไปเอาผักชีใบยาวที่มีติดบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะตำใส่ไปสักสามใบค่ะ คลุกเคล้าไว้นะคะแล้วเราก็จะหมักไว้นะคะ พี่ปูจะใส่ผงปรุงรสไปสักหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะในเบื้องต้นค่ะ แล้วพี่ปูก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะสักพักหนึ่งคะพี่ปูก็หมักพอสมควรแก่เหตุนะคะเวลาของพี่ปูก็แค่เนี่ยนะคะพี่ปูทอดปลาร้าปลานิลแล้วก็หั่นเครื่องเสร็จแค่นั้นแหละพี่ปูจะไปทำหมูหวานต่อนะคะอันนี้คือนอกเรื่องนะคะยั่วน้ำลายเล่นๆเฉยๆนะคะ กระทะพี่ปูก็ได้เวลาที่พี่ปูจะเอาหมูหวานของพี่ปูลงไปแล้วนะคะ รีบคั่วแล้วก็น้ำตามมานะคะ กลัวหมูจะแข็งค่ะ พี่ปูก็กะน้ำพอสมควรนะคะก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วนะคะง่ายๆเลย ดูดิพี่ปูทำอะไรยากที่ไหนไม่เคยยากนะคะบอกแล้วมันจะไปยากอะไรล่ะคะ พี่ปูก็รอเขาเดือดแล้วก็เคี่ยวเขาให้นุ่มแค่นั้นเองนะคะส่วนเรื่องสีสันเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ตอนใกล้ได้ที่แล้วนะคะมันจะได้รู้ว่าสีขนาดไหนที่เราพอใจนะคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูต้องการความนุ่มนะคะพี่ปูก็เบาแก๊สนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำเนี่ยนะคะลงไปเริ่มกำหนดสีสันในสิ่งที่เราอยากให้เป็นแล้วนะคะ เราใช้สันคอหมูนะง่ายอยู่อย่างเราไม่ต้องไปหมักนู่นหมักนี่หมักอะไรให้มันเยอะแยะนะคะแป้งมันแป้งอะไรพี่ปูว่า แค่ลำพังในรสชาติของเอ่อตัวหมูเองก็นุ่มพอแล้วนะคะ พี่ปูไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรให้เกิดความมันวาวหรือว่าสวยงามอะไรมากนะคะเพราะว่าเพื่อสุขภาพด้วย หมูหวานก็ต้องเป็นหมูหวานนะคะจะไปออกกลิ่นเครื่องเทศแรงแบบกลิ่นพริกไทยโดกระเทียมโดมันก็ไม่อร่อยนะคะใส่แต่พอประมาณ หลังจากแอบชิมไปแล้วนะคะ ยังอ่อนเค็มนะคะพี่ปูใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเลยของพี่ปู ก็ปรุงตามรสชาติที่เราชอบแค่นั้นนะคะไม่ยากใช่ไหมคะ เพิ่มสีอีกหน่อยได้นะคะรสชาติของพี่ปูลงตัวละลงตัวสำหรับการที่พี่ปูคิดว่าถ้างวดไปกว่านี้นะคะแล้วแทรกเข้าไปเนื้อหมูนั่นนะคะให้เหลือน้ำคลุกคลิกก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะเออพี่ปูคิดว่าของพี่ปูใช้ได้แล้วนะคะดูดิควันขโมงจะเห็นภาพของพี่ปูไหมเดี๋ยวพี่ปูตักให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะเป็นไงคะท่านผู้ชมหมูหวานของพี่ปูสีสันน่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะถึงพี่ปูจะทำแบบบ้านๆแต่ความอร่อยพี่ปูไม่แพ้ใครนะคะปิดคลิปท่ามกลางธรรมชาตินะคะทำเป็นยกหมูหวานเข้ามาในสวนครัวของแม่นะคะก็พอได้นะคะหน้าตาเขา ก็แสนจะดีนะคะพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าถึงพี่ปูจะทำแบบบ้านๆแต่รสชาติของพี่ปูไม่แพ้ใครนะคะแล้วพี่ปูก็จะพาไปสู่เมนูน้ำพริกอีกเมนูหนึ่งต้องใช้หมูหวานเป็นส่วนประกอบนะคะเดี๋ยวติดตามชมเมนูต่อไปของพี่ปูได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ